มาพี่น้องกินข้าวเที่ยง ผัดกะเพราไก่ด้วยนี่มื้อนี้
ปลานี่
ผัดกะเพราไก่ ปัจจุบันยายสมคือใส่แว่นตาดำกินข้าวแต่ปัจจุบัน <laughs> ยายสมไปเฮ็ดตามาด้วยพี่น้อง ยายสมไปทำตามา เป็นต้อกระจกด้วยจ้ะ อืม ข้าวผัดให้กินแซ่บแซ่บ
ข้อยบ่คุ้มกินก็ได้สิบ่กิน
อุ้มมากินบ่
เออไหนล่ะ โทรศัพท์บ่ได้โทรมา โทรศัพท์
ฝนตกเบิดมื้อพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์ ฝนจังไดยังไปตกดีค่ะว่ามันเศร้าไปหรอก พระชิตนเขาเจ้าเกี่ยวข้าวค่ะ
ฝนตกมางามหน่อยกลุ่มนี้ก็เลย
ตกมาตกยามจังซี่ เอาอยู่เบิดมื้อ มันตกบ่แห้งดอกแต่ว่าตกเนี่ยมันก็ตากข้าวบ่ได้ตัว พี่น้องแซ่บแซ่บ อืม ยายสมบ่กินเผ็ดมานี่เป็นเดือนแล้ว ถือพริกแน่กับเผ็ด แซ่บฮะแซ่บบ่พะไงตุบ้านจะกินอยู่
ถ้าได้กินอยู่ แซ่บเลยมั้ง
อืม อ่าเผ็ดเผ็ดเผ็ด ไปเบิ่งดูเหรอ ปิดออกปะ
นาทีป่ะ